ครั้งที่แล้วครูให้ทำข้อหนึ่งไปเนาะ มีหลายคนทำไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ครูจะมาอธิบายซ้ำให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันก่อนเนาะ สมดุลความร้อนนะคะ สมดุลความร้อนคืออะไร เมื่อสารสองอย่างนะอุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ นำมันมาวางสัมผัสกันปุ๊บ มันจะเกิดการถ่ายโอนความร้อนจนเกิดการสมดุล ก็คือ ทีแรกมันอุณหภูมิไม่เท่ากันเนาะ พอมันมาใกล้ชิดกันปุ๊บ อุณหภูมิมันจะเท่ากันนะคะ ก็คือ เมื่อมีสสารที่สูญเสียความร้อน ก็จะต้องมีสสารที่ได้รับความร้อนนะคะ ก็คือถ่ายโอนกันไปถ่ายโอนกันมานะคะ เมื่ออยู่ในสภาวะสมดุลเนาะ อ่ะ มันก็จะเท่ากับกัน ทีนี้สูตร Q นะคะ ที่เราได้เรียนไปนะคะ Q มันเท่ากับ เอ็ม ซี delta T จำได้ไหมอ่ะ เวลาเรามาแทนค่าในสมการนะคะ ก็คือ Q สูญเสียนะคะ ก็เท่ากับ เอ็ม ซี delta T สูญเสียนะคะ ส่วน Q ได้รับก็จะเท่ากับ เอ็ม ซี delta T ได้รับนะคะ นำสองสมการนี้มาเท่ากับกันก็จะได้เป็น เอ็ม ซี delta T สูญเสียเท่ากับ เอ็ม ซี delta T ได้รับนะคะ ก็คือสารชนิดแรกนะคะ ก็คือเลขหนึ่งตรงนี้กับสารชนิดที่สองก็คือเลขสองตรงนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองที่ครูได้ยกตัวอย่างกันไปนะคะอืม ก็คือเทน้ำหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยองศานะคะ คือเหยือกที่หนึ่งนะคะ เหยือกที่สองคือน้ำแปดสิบกรัมยี่สิบองศา เทสองอย่างนี้ผสมกันนะคะ มันจะเกิดสมดุลความร้อนที่เท่าไหร่อ่ะ ส่วนเมื่อกี้เลย เทน้ำหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยองศา เหยือกที่หนึ่ง แล้วก็เทน้ำ แปดสิบกรัมยี่สิบองศา คือเหยือกที่สองนะคะ เทมันรวมกันเข้าจากสมการนี้นะคะ เข้าสู่สมการนี้เลยก็คือ Q สูญเสียเท่ากับ Q ได้รับ นักเรียนอาจจะงงว่าเอ้าครู อันไหนจะเป็นเหยือกที่สูญเสีย อันไหนจะเป็นเหยือกที่ได้รับนะคะ เรามาดูตรงนี้ เหยือกที่หนึ่ง หนึ่งร้อยกรัม เหยือกที่ เอ้ย เหยือกที่หนึ่ง หนึ่งร้อยองศา เหยือกที่สอง ยี่สิบองศานะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่า เหยือกไหนจะสูญเสียความร้อน ร้อยองศากับยี่สิบองศา เหยือกไหนจะสูญเสียความร้อนเมื่อเทรวมกัน อ่ะ ก็ต้องหนึ่งร้อยองศานะคะ เป็นสูญเสียความร้อน เพราะฉะนั้นเหยือกที่หนึ่งคือ Q สูญเสียนะคะ ก็เอามาแทนค่าในนี้ ส่วนเหยือกที่สองนะคะ จากยี่สิบองศาไปเทรวมกับหนึ่งร้อยองศา อุณหภูมิมันต้องเพิ่มขึ้นเนาะ มันก็คือเหยือกที่เป็น Q ได้รับนะคะ ตรงนี้เอามาแทนค่าใน เอ็ม ซี delta T ตรงนี้ได้เลย อ่ะ เรามาดูอันแรก เอ็ม หนึ่ง คืออะไร เอ็ม หนึ่ง ก็คือเหยือกที่หนึ่งตรงนี้ใช่ไหม เหยือกที่หนึ่ง เหยือกที่หนึ่งตรงนี้ เอ็ม หนึ่ง คือมวลของเหยือกที่หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยเนาะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณกับ C ตรงนี้นะคะ C คือความร้อนจำเพาะของสารนะคะอ่ะคูณ C ความร้อนจำเพาะของสารครูให้มาเท่าไหร่นี่ ความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับหนึ่งแคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น C ตรงนี้มีค่าเป็นหนึ่งนะคะ คูณอยู่กับเดลต้า T คูณอยู่กับเดลต้า T ใส่วงเล็บให้มันก่อนนะคะ เดลต้า T T คืออุณหภูมิ อุณหภูมิแรกนะคะ อุณหภูมิที่มากคือหนึ่งร้อยองศานะคะ หนึ่งร้อยองศาเขียนไปหนึ่งร้อยนะคะ ลบกับอุณหภูมิสุดท้ายนะคะ อุณหภูมิสุดท้ายจากหนึ่งร้อยเนาะ เราเทน้ำหนึ่งร้อยองศารวมกับน้ำยี่สิบองศา เรายังไม่รู้อุณหภูมิสุดท้ายที่สมดุลเนาะ เราก็เลยติดค่า x ไว้ตรงนี้ x ไว้นะคะ ใส่วงเล็บปิดให้มัน อันนี้งงไหม ตัว x ตัวเล็กนี่คือคูณนะลูก ส่วน x ตัวใหญ่นี่คืออุณหภูมิน้ำที่สมดุลนะคะ อ่ะ เท่ากับนะคะ เอ็ม สอง C delta T อันนี้ เอ็ม สอง เหยือกที่สองของเรา M คือมวล มวลเท่าไหร่ แปดสิบ นะคะ เขียนลงไป แปดสิบ อ่า แปดสิบ คูณกับ C คือความร้อนจำเพาะของน้ำนะคะ ครูให้มันหนึ่งนะคะ เขียนไปหนึ่ง แล้วก็คูณกับ เดลต้า T นะคะ เดลต้า T ก็คืออุณหภูมิมากลบอุณหภูมิน้อยเนาะ อ่ะ ในเมื่อเราเทรวมกัน อุณหภูมิมากมันเหยือกที่สอง มันต้องมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้ที่สมดุลเราก็เขียนไป x นะคะ ลบอุณหภูมิน้อยก็คือลบเท่าไหร่ ยี่สิบ องศาตรงนี้นะคะ ก็คือ x ลบยี่สิบ อ่า เข้าใจไหม เสร็จแล้วปุ๊บ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งได้ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งได้ หนึ่งร้อย เขียนไป หนึ่งร้อยมันคูณอยู่กับ หนึ่งร้อยลบ x ตรงนี้ อ่ะ เขียนไป หนึ่งร้อยคูณกับ หนึ่งร้อยลบ x เท่ากับนะคะ แปดสิบคูณหนึ่งเป็น แปดสิบ เขียนไป แปดสิบ คูณอยู่กับ แปดสิบ คูณหนึ่งเป็น แปดสิบ คูณอยู่กับ x ลบยี่สิบ นะคะ ก็เอา x ลบยี่สิบ มาเขียน ตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บ หนึ่งร้อยนะคะ คูณอยู่กับในวงเล็บนี้เนาะ ในวงเล็บนี้มันก็ต้องเอา หนึ่งร้อย มาคูณทั้ง หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อย มาคูณทั้ง x นะคะ เหมือนอันนี้ แปดสิบ คูณอยู่กับทั้งวงเล็บนี้ก็คือเอา แปดสิบ มาคูณกับ x แล้วก็ต้องเอา แปดสิบ มาคูณกับ ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ อ่ะ ตอนแรก หนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งร้อย เป็น หนึ่ง แสนนะคะ มีศูนย์กี่ตัว มีศูนย์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เขียนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เป็นหนึ่งแสนนะคะ หนึ่งแสน หนึ่งร้อย คูณกับหนึ่งร้อย ตรงนี้ได้หนึ่งแสนนะคะ แล้วหนึ่งร้อยคูณกับลบ x ก็จะได้ ลบ หนึ่งร้อย x อ่ะ เข้าใจไหม ลบหนึ่งร้อย x นะคะ เท่ากับ แปดสิบคูณ x ตรงนี้ก็จะได้ แปดสิบ x เนาะ แปดสิบ x อ่ะ แปดสิบคูณกับลบยี่สิบก็จะได้ลบ พันหกนะคะ แปดคูณสองเป็นสิบหกเนาะ เจอศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว เขียนศูนย์ไป สองตัว ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้ อ่ะ ต่อมาเราจะย้ายข้าง x ให้มันอยู่ด้วยกัน ย้ายข้าง x สองตัวนี้ให้มันอยู่ ฝั่งเดียวของเท่ากับนะคะ อ่ะ เราจะย้าย แปดสิบ มาฝั่งซ้าย หรือเราจะย้าย หนึ่งร้อย ไปฝั่งขวา ให้เราดูตรงนี้ หนึ่งร้อย มันติดลบอยู่ใช่ไหม พอย้ายมามันจะกลายเป็นบวกนะ แต่ถ้าเกิด แปดสิบ ตรงนี้มันเป็นบวกอยู่ย้ายมาจะเป็นลบ มันก็จะเป็นลบหนึ่งร้อย แล้วก็ลบแปดสิบ มันจะวุ่นวายนะคะ เราก็เลย ย้าย หนึ่งร้อย มาไว้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น เท่ากับ แปดสิบ x ใช่ไหม แปดสิบ x เขียนไปก่อน มันอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว แปดสิบ x ลบหนึ่งร้อย ย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวก หนึ่งร้อย x นะคะ อ่ะ ต่อมา หนึ่งหมื่น เขียนไปก่อนเลย หนึ่งหมื่น หนึ่ง เอ้ย หนึ่งแสน หนึ่งแสน เขียนไป หนึ่งแสน ย้ายจากลบพันหกนะคะ ย้ายจากลบพันหกไปฝั่งนู้นก็จะเป็น บวกนะคะ บวกหนึ่งพันหก อย่างนี้ อ่า ต่อมา บรรทัดต่อไป บรรทัดต่อไป หนึ่งแสน คูณกับ มัน เอามัน ขอโทษลูก มันหนึ่งหมื่นนะลูก มันหนึ่งหมื่น ครูพูดผิด มันหนึ่งหมื่น อ่ะ หนึ่งหมื่นคูณกับพันหกก็จะได้เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหม หนึ่งหมื่นบวกกับพันหกได้เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ตรงนี้ อ่ะ เท่ากับ แปดสิบ x บวกกับหนึ่งร้อย x ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ x ใช่ไหม อ่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันคูณกับ x อยู่เนาะ เราจะให้มันมีค่า มันจะมี เราจะให้มันมี x อยู่ฝั่งเดียวเนาะ เราก็ต้องย้าย หนึ่งร้อยแปดสิบ จากคูณอยู่ย้ายมาหารนะคะ อ่ะ ย้ายมาหาร อืม ก็เขียน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หารกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นี้เท่ากับ x เห็นไหม ทีแรก ทีแรก หนึ่งร้อยแปดสิบ มันคูณ x อยู่ เราย้าย หนึ่งร้อยแปดสิบ จากคูณกลายมาเป็นหาร เห็นไหม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หาร หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ไปคิดในเศษกระดาษนะคะ อันนี้แอบเปิดเครื่องคิดเลขหน่อย หนึ่งพัน เออ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย อ่ะ เอาใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เออ หาร หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ หกสิบสี่จุดสี่สี่ นะคะ อ่ะ เขียนไป หกสิบสี่จุดสี่สี่ อ่ะ เป็นคำตอบที่ อ่ะ เราก็มาเขียนตอบ เขียนต่อตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะ หกสิบสี่ หกสิบสี่จุดสี่สี่ เท่ากับ x อ่า เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนตอบก็คือ อุณหภูมิของน้ำเมื่อเกิดสมดุลความร้อนเท่ากับ หกสิบสี่จุดสี่สี่ องศาเซลเซียสนะคะ ตรงนี้ โอเค อ่านต่อไปเรามาดูข้อหนึ่งที่ครูให้ทำเนาะ แต่ว่าทำกันไม่ได้เนาะ อ่ะ ทีแรก เทน้ำ ยี่สิบ กรัม อุณหภูมิ แปดสิบ องศานะคะ เหยือกที่หนึ่ง ลงในเหยือกที่สอง ก็คือน้ำ สองร้อย กรัม อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะคะ เมื่อเทรวมกันเขาถามว่าเกิดสมดุลความร้อนที่เท่าไหร่นะคะ ความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะคะ อ่า วิธีทำเราเขียนเลยจากโจทย์ เขาบอกว่า ยี่สิบ กรัม อุณหภูมิ แปดสิบ องศา เหยือกที่หนึ่ง น้ำ ยี่สิบ กรัม อุณหภูมิ แปดสิบ องศานะคะ เหยือกที่สอง น้ำ สองร้อย กรัม อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา น้ำ สองร้อย กรัม อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ตรงนี้นะคะ อืม มาเราก็เขียนสมการของมันนะคะ Q สูญเสียเท่ากับ Q ได้รับ เอ็ม ซี delta T เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ตรงนี้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มทำพร้อมกัน M คือมวล มวลของสารที่สูญเสียความร้อนนะคะ เหมือนเดิม ดู แปดสิบ องศากับ ยี่สิบ องศา อ่ะ อันไหนมันมากกว่ากัน แปดสิบ มันมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเทรวมกันมันจะสูญเสียความร้อนลงไปนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น M ของสูญเสียก็คือเหยือกที่หนึ่งเนาะ ส่วนเหยือกที่ เอ่อ Q ได้รับก็คือเหยือกที่สองตรงนี้นะคะ เหยือกที่สอง เรามาดูเหยือกที่หนึ่ง มวลของเหยือกที่หนึ่งคือ ยี่สิบ นะคะ มวลของเหยือกที่หนึ่งคือ ยี่สิบ คูณอยู่กับ C คือความร้อนจำเพาะของน้ำนะคะ เขาให้มาเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะคะ เราก็เขียนไปคูณหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณกับ เดลต้า T อุณหภูมิที่มากคือเท่าไหร่ แปดสิบ องศานะคะ อุณหภูมิแรก แปดสิบ องศา ก็คือ แปดสิบ ลบอุณหภูมิที่น้อยคืออุณหภูมิที่สมดุลนะคะ อุณหภูมิที่สมดุลเรายังไม่รู้เนาะ เพราะเขาให้หาเราก็ติดค่า x ไว้ก่อน อ่ะ เท่ากับนะคะ เท่ากับ Q ได้รับคืออะไร Q ได้รับคือ เอ็ม ซี delta T M ของเหยือกที่ได้รับมีเท่าไหร่ สองร้อย กรัมนะคะ ก็เขียนไป สองร้อย คูณกับ C คูณกับ C คือความร้อนจำเพาะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ โจทย์ให้มาเนาะ ต่อไปคูณกับ delta T นะคะ ใส่วงเล็บไปก่อนเนาะ delta T เอ่อ อุณหภูมิที่สมดุลเรายังไม่รู้ติดค่า x ไว้นะคะ ติดค่า x ไว้แล้วก็ลบกับอุณหภูมิที่น้อยคืออุณหภูมิ ยี่สิบ องศาตรงนี้ก็คือ x ลบ ยี่สิบ นะคะ อ่ะ เราดูสองตัวนี้แตกต่างกันเนาะ แตกต่างกัน สองตัวนี้แตกต่างกัน เห็นปะ อันนี้เป็น แปดสิบ ลบ x เขียน x ไว้ข้างหลัง แต่อันนี้เป็น x ลบ ยี่สิบ เขียน x ไว้ข้างหน้า เพราะอะไร อุณหภูมิที่สมดุลตรงนี้นะคะ มันต้องมีค่าน้อยกว่า แปดสิบ เนาะ ค่ามากจะลบค่าน้อย ส่วนฝั่งนี้อุณหภูมิที่สมดุลมันจะมีค่ามากกว่า ยี่สิบ นะคะ ก็เลยต้องเอามาตั้งไว้ข้างหน้า คือค่ามากลบค่าน้อยตรงนี้ อ่ะ เข้าใจไหม ต่อไปนะคะ เอา ยี่สิบ คูณ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ คูณกับในวงเล็บ ในวงเล็บ แปดสิบ ลบ x นะคะ คูณกับ แปดสิบ ลบ x เท่ากับ สองร้อย คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ สองร้อย นะคะ คูณอยู่กับ คูณอยู่กับ x ลบ ยี่สิบ นะคะ เอา x ลบ ยี่สิบ มาเขียน อ่ะ ตรงนี้ เอา ยี่สิบ มาคูณทั้ง แปดสิบ และเอา ยี่สิบ มาคูณทั้งลบ x ก็จะได้เป็น ทีแรกก่อน ยี่สิบ คูณ แปดสิบ ได้เท่าไหร่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก นะคะ เห็นศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว เขียนศูนย์ไปสองตัวแบบนี้ อ่ะ ต่อไป ยี่สิบ คูณกับลบ x ก็เป็นลบ ยี่สิบ x อ่า เท่ากับ หนึ่งร้อย เอ้ย สองร้อย คูณกับ x ก็จะได้ สองร้อย x นะคะ อ่ะ ต่อไป สองร้อย คูณกับลบ ยี่สิบ ก็จะเป็นติดลบ สอง คูณ สอง เป็น สี่ นะคะ เห็นศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว สามตัว เขียนไป ศูนย์ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว อ่ะ ก็เป็น สี่พัน นะคะ ต่อมา ย้ายข้างให้ x อยู่ข้างเดียวกันนะคะ ก็คือ ย้าย ย้ายยี่เอ่อลบ ยี่สิบ x มาไว้ฝั่งนี้เนาะเพื่อมันจะเป็นบวก ยี่สิบ x เนาะมันก็จะเท่ากับเห็นสองร้อยเขียนสองร้อยก่อน สองร้อย x นะคะย้ายจากลบยี่สิบมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวก ยี่สิบ x นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายของเรานะคะ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย เขียนไปก่อนเลยอ่ะย้ายข้างจากลบ สี่พัน มาไว้ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นบวกนะคะ สี่พัน อ่ะตรงนี้ เข้าใจไหม อ่ะบรรทัดต่อไป หนึ่งพันหกร้อย บวก สี่พัน เป็น ห้าพันหกร้อย นะคะ ห้า ห้าพันหกร้อย เท่ากับ ห้าพันหกร้อย เท่ากับ สองร้อย x บวก ยี่สิบ x ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ x นะคะแบบนี้ ต่อมา ให้ x มันอยู่ตัวเดียวนะคะ จาก สองร้อยยี่สิบ มันคูณกับ จาก สองร้อยยี่สิบ มันคูณกับ x อยู่นะคะก็จะย้าย สองร้อยยี่สิบ ย้ายมาหารเนาะฝั่งนี้ ก็จะเป็น สักครู่นะคะสักครู่ ก็จะเป็น ห้าพันหกร้อย อ๋ออ๋ออ๋อ ห้าพันหกร้อย นะคะหารด้วย สองร้อยยี่สิบ นะคะก็จะเท่ากับ เท่ากับ เท่ากับ x นะคะตรงนี้ ตัวใหญ่ไปหน่อย เท่ากับ x ใช่ไหม ห้าพันหกร้อยเขียนไว้ฝั่งนี้อยู่แล้วเนาะย้ายจากสองร้อยยี่สิบที่คูณกับ x อยู่ย้ายจากคูณมาเป็นหารตรงนี้นะคะก็จะเป็น ห้าพันหกร้อย หาร สองร้อยยี่สิบ นะคะอ่ะเป็นเท่าไหร่ ห้าพันหกร้อย หาร สองร้อยยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ห้า นะคะก็จะเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่ห้า เท่ากับ x เห็นปะอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนตอบก็ตอบว่าอุณหภูมิของน้ำเมื่อเกิดสมดุลความร้อนเท่ากับ ยี่สิบห้าจุด ยี่สิบห้าจุดสี่ห้า นี่นะคะก็คือเมื่อเราเทน้ำเนาะจำได้ไหมเมื่อเราเทน้ำอุณหภูมิ แปดสิบ องศา ลงในน้ำอุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะคะแต่ปริมาตรมันไม่เท่ากันเห็นปะปริมาตรตัวนี้มันไม่เท่ากันเนาะเทน้ำจาก แปดสิบ องศาเทไปใน ยี่สิบ องศาอุณหภูมิที่สมดุลจะได้ ยี่สิบห้า องศานะคะ ครูถามว่าเอามาลบกันได้ไหมเอา แปดสิบ ลบ ยี่สิบ ได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าเพราะว่า มวลของน้ำตรงนี้มันไม่เท่ากันนะคะมันก็เลยต้องมาเข้าสูตรนี้เนาะ อ่ะโอเคสรุปก็คือเมื่อเทน้ำ ยี่สิบ กรัม แปดสิบ องศาลงในน้ำ สองร้อย กรัม ยี่สิบ องศาเราก็จะได้น้ำ ที่มี มวล สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้าจุดสี่ห้า องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนลองทำข้อสอง และข้อสาม มานะคะ มาส่งทำข้อสองและข้อสามมาส่ง ทำมาส่งก่อนนะคะ ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไร ให้หนูเขียนด้วยดินสอก่อน เดี๋ยวครูมาเฉลยชั่วโมงหน้านะคะ ให้หนูทำด้วยดินสอก่อน ก็คือให้ทำมาก่อนนะคะ ถ้าหนูไม่ทำมา ครูจะไม่ให้คะแนนสมุดนะคะ หนูต้องลองทำมาก่อน ผิดถูกไม่เป็นไร ครูให้คะแนนหมด ขอให้ได้ลองทำมานะคะ อ่ะ โอเค ใครเสร็จเขียนชื่อส่งครูค่ะ